เอาก็จะมาโขลกพริกนะพี่น้อง จะหมกหัวปลาพริกแห้ง เอาเผ็ดๆเนี่ยเนาะ แล้วก็ ขมิ้นหน่อยนึง ตะไคร้ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เฮ็ด YouTube มันเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดยากบ่มีคนถือกล้องให้เนาะ เฮ็ดมือเดียว อาจจะโขลกพริกกับไอ้ตะไคร้ให้มันละเอียดก่อนเนาะจะค่อยสิใส่หัวหอมแดง โขลกตะไคร้กับพริกให้มันละเอียดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่อย่าลืมใส่เกลือนำหน่อยเด้อ อาจารย์มันโขลกยาก เอาโขลกให้มันละเอียดก่อนเราจะสิมาใส่หอมแดงเนาะ ก็บ่ละเอียดแห้งปานใดดอกนะเนาะ บ่ต้องให้มันละเอียดแห้งนะพี่น้องเนาะหมกมันยำได้ยำหอมๆซ้ำนี่ก็เอาเนาะ เฮาก็มี หัวปลาทูน่าเนาะ ใหญ่บ่พี่น้อง ในนี่สองหัวเนาะ ปลาทูน่าเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาแซลมอนในปลาทูน่า เฮาก็ตำเครื่อง ก็มีใบบักกูด มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีเนาะ เครื่องในเครื่องเฮาก็มีเอ่อ ตะไคร้หอมแดงขมิ้น พริกแห้งเนาะพี่น้องเฮ็ดให้มันเผ็ดๆ ก็ ปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง ใส่นี่ลงไป เฮาก็สิคนเฮาใส่ เอาใส่คนกันคลุกกันก็เนาะพี่น้องเนาะ ผสมกันเนาะพี่น้อง จะหมก หัวปลา คลุกคลุกให้มันเข้ากันเนาะ ต้องลงนี้เนาะ หมก เฮ็ดหมกเดียวเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าสิหมกกระทะเนาะ หมกใส่ซึ้งดีกว่า หอมหลายๆเนาะ พี่น้องแซ่บเป็นยัง อ้าวก็จะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง อู้ เป็นจังไดเป็นจังได หมกปลา หมกหัวปลาเนาะหมก หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ปิดไว้อีกก่อน โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ปิดไฟเนาะ สุกแล้วหอมห่วยๆเลยนะ หมกหัวปลา ปุ่นนะ อืมแซ่บ